มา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 
คุณแอนวันนี้อย่างเป็นทางการแล้วครับว่า MGI เป็นคนจัดเจ้าภาพให้กับไทยแลนด์พูดความรู้สึก
ค่ะ ถ้าไม่ใช่ MGI ถ้าไม่ใช่บอสใครจะจัดดีล่ะคะ เพราะเรารักกันค่ะ ก็เลยกลายเป็น the power of love
Power of Thailand
the power of Thailand เรามารักด้วยกันเรามารักกัน
อ่า
รักที่จะสร้างสรรค์งานทำให้อุตสาหกรรมนะคะ นางงามเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาจากประเทศไทยค่ะ ไปสามเมืองกันเนาะภูเก็ตนะฮะ ไปพัทยา
พัทยา
แล้วก็ไปแบงคอก สนุกดีออกเนอะเป็น holiday season ไปเลย พอรายได้มงปุ๊บใช่ไหมคะ ใครเป็นนางงามก็แล้วแต่อยู่ต่อแบบว่าเขาเรียกว่าเขาดาวไปเลย สนุกเลยนะประเทศไทยปีนี้น่าจะคึกคักเลยนักท่องเที่ยวเยอะเลยค่ะ
เชิญครับ
ปีนี้ปิดดีลตั้งแต่เมื่อไหร่คะเพราะว่าแถลงข่าวครั้งที่แล้วยังไม่ได้สรุป
ปิดเดียวตั้งแต่เมื่อไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่แอน
ถ้าหลังจากนั้นนิดนึง
ปิดเมื่อไหร่ก็ได้ที่บอสต้องการ เรียกเมื่อไหร่ก็มาเมื่อนั้น เดี๋ยวมีกี่เดียวก็รับหมดเลยบอสหาเงินเก่ง
ว้าว
นะคะ7-8 วัน60 ล้านโอ้ยมาวันเดียวสปอนเซอร์เต็มเป็นหลัก9หลัก เพราะเรารักกัน
เหตุผลหลักๆเลย
แกเก่ง
ก็เยอะจริง ยังวิ่งไม่ทัน
สปอนเซอร์เยอะมากอ่ะทำไมบอสเก่งขนาดนี้อ่ะ
วันแรกก็
80
80 ล้านแล้วค่ะ
ปังไหมอ่ะ
ไม่มีเวลาเพราะว่าค่อนข้าง
เฮ้ยไม่ใช่วันแรกครึ่งวันเองมั้งเนี่ยตอนเนี้ย
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องทำงานหนักขึ้นแล้วก็จะต้องวิ่งหาสปอนเซอร์เราต้องการที่จะแบบให้ break even ให้เร็วที่สุดแล้วก็เอาเงินทั้งหมดเนี่ยมาทุ่มกับ
ค่ะ
production เราไม่ต้องการให้มีรอยรั่วหรือใดๆให้คนต้องมา disappoint ผิดคาดผิดหวังมาต้องมา complain จะไม่มีพยายามจะให้มันไม่มีนะครับ
ไม่มีแน่นอน love ครั้งนี้คือทั้งคนดูทั้งแฟนคลับแล้วก็ต้องเรียนบอกแทนนักลงทุนก็ love
อ่า
เพราะว่ากำไรแบบเยอะเลยอ่ะจากการหาเห็นมาแล้วไม่กี่วันก็คือแบบมาอู้ฟู่ขนาดนี้ใครจะทำได้ถ้าไม่ใช่บอสณวัฒน์
เออ
MGI
<laughs>
พี่ณวัฒน์ตั้งเป้าไว้กี่พันล้าน
โอ้ย
กี่ร้อยล้านดีคะสปอนเซอร์
เอากี่พันล้านดีกว่า
เอากี่พันล้านอ่ะ
นี่งานระดับโลกนะเธอ
เอา
เอาค่ะ
ผมเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่กล้าจะบอกเป็นตัวเลขแต่ใจจริงนะผมก็ overall แล้วเนี่ยถ้าผมพยายามใส่พลังเต็มสุดๆแล้วอะ overall แล้วผมก็อยากจะได้สัก 1,000 ล้าน จริงๆครับผมกะว่าก่อนสงกรานต์ผมจะทำให้ได้สัก300 ล้านรู้จะได้ไหม
ได
ก็
้
ผมจะแบบท้าตัวเองอยู่เสมอว่าเดือนนี้จะต้องได้เท่าไหร่เดือนหน้าได้เท่าไหร่แล้วรวมกันต้องได้เท่าไหร่
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าความพยายามไม่เคยทำให้ใครผิดหวังค่ะThe power of love
นะฮะ มีอะไรถามคุณ มีอะไรถามคุณละอู ไหม
How do you feel about coming to Thailand
ถามภาษาไทยได้เลย
อยากถามความรู้สึกว่าทำไมถึงเนี่ยไว้วางใจให้พี่ณวัฒน์มาเป็นจัด
Why do you trust คุณณวัฒน์ to organize 74th?
We are so happy. We are so happy to be here with this alley and with this collaboration with my friend Nawat.
Yeah.
And for sure, we will have the most amazing 74 edition in this country, in this beautiful country.
Yeah, thank you so much. Thank you.
You love Thailand?
I love Thailand.
I love
What is your most favorite in Thailand?
Food
พูดภาษา
The food, yes. <laughs> Yes.
massage
แนะนำเขา
I not try it.
มวย
<laughs>
เมื่อวาน
ไทย
Yes, of course. The food, exactly.
โอเค I think all Thai people, they are very warm welcome you.
The gastronomy here, for sure. The most important is the whole Thai people.
ที่รัก
Yeah.
Thank you.
ที่สุดก็รักทุกอย่างค่ะ ตั้งแต่นวดไทยนะคะ มวยไทยนะคะ
<laughs>
แต่รักมากที่สุดตอบเหมือนนางงาม
Okay.
รักคนไทยค่ะ
อ่า
เอาอะไรอีกไหมคะ แบบตอบแบบนางงามบอกมา
ให้คุณราอูลพูดถึงความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปีนี้ครับ
อ่ะ
สำหรับ
How do you feel? What do you expect
On November.
In November?
In November.
In November, we will have 100, almost 130 countries, the delegation from each country.
130 ประเทศจากทั่วโลกจะมาที่นี่
For sure, this year we want to have the most beautiful experience in this country.
อยากให้สวยที่สุดนะ ประทับใจมากที่สุดกับงานการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 74 ค่ะ
Will visit us the whole world here, all of the friends, the fans, the followers from all of these 130 countries.
อยากจะ welcome ต้อนรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะ คนที่รักเราผู้ชมคนดู ใครที่ยังไม่เคยติดตามก็มาว่าปกติแล้วคือพันกว่าล้านคนในการดูการถ่ายทอดสด แต่พอละครั้งนี้มา holiday ที่เมืองไทยด้วยแล้วมาดูประกวดนางงามจักรวาลด้วยเลยค่ะ
And for sure, with our friend Nawat, with all of his experience in develop the shows, we will have an amazing show.
เชื่อแน่นอนว่าบอสณวัฒน์ทำได้ดีที่สุดเพราะเนื่องจากว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดประกวดมาแล้ว เป็นล้านปีค่ะ
You like our press conference today?
Yes, of course.
Okay.
Amazing, amazing.
You see, very short time for practice our
I know.
Thai traditional dance.
No, but beautiful, beautiful,
Thank you so much.
amazing.
จะมีกติกาใหม่ๆ
It's historical.
หรือว่านโยบายใหม่ๆ ในการประกวดปีนี้ไหมครับ
มีอะไรใหม่ๆไหมบอส
ไม่ต้องถามองค์กรนะ
มีอะไรใหม่ๆไหมใช่ไหม
เอา
มีชุดว่ายน้ำคอลเลกชันใหม่ Sky Collection
เอาจริง ๆ แล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่Universe มีอยู่แล้วอ่ะมันดีมาก แต่ว่าเราคงจะ develop กันนิดหน่อย ให้มันไปใน
ค่ะ
look ที่ทันสมัยขึ้นนิดนึง แต่ยังทรงความเป็น elegant เพราะ Universe always on the top shelf เพราะฉะนั้นเราก็คงจะ keep นะครับ positioning ของเราให้อยู่ on the top แล้วก็ให้มัน elegant มากขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ย elegant ต้องมี value ต้องมี return cashback ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือ
ใช่
point ที่เราต้องอธิบายเพิ่มเติม ส่วนเรื่องเวทีอื่น ที่เขาจะ copy เนี่ย เราคิดเออไปดูแบบโชว์คั่นเวลากันไม่ว่ากันนะฮะ แต่ว่า main show of the year Universe and Grand โอเค
อ่า
นะ
Universe and Grand the one and only
And only ก็ช่วงเวลาว่างๆก็ไปดูเวทีใหม่ๆ เขาทำอะไรกันเขาลองผิดลองถูกกันก็สนุกดีนะครับ แล้วก็ต้องขออีกทีหนึ่งนะครับว่าอาจจะมีกฎออกมารอทาง organize นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูว่าเราจะเข้มแข็งมากขึ้น ด้วยการวิธีที่บอกกล่าวอะไรต้องรอให้คุณแอนบอก
อ่า
หมายถึงจะมีกฎระเบียบอะไรเพิ่ม
ต้องรอไว้
กฎ
เติม
อาจจะต้องมี
ระเบียบ
เพราะว่ารู้สึกว่าหลังๆ นี่มันเหมือนกับแบบcopy license กันเกินไป copy โชว์กันเกินไป แต่ว่าเรื่องของ copy ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ แต่ว่าทางเรารู้สึกว่าเออมันน่าเบื่อแต่ก็ทำไปไม่ว่ากัน เราคงจะมีวิธีการที่จะ new
The new rule maybe when
อาจจะ
they organize or when they became the national director of Grand
เอาบอกซะแล้ว
or Miss Universe, maybe they cannot go
<laughs>
somewhere.
Oh, yeah.
Let's see in the future soon from the gentleman and คุณแอน
อ่า
โอเค what else?
ฝากติดตามแล้วกันครับกับการประกวด
โอเค
ต้อง the one and only ถ้าไม่ใช่เราสองคนไม่ต้องมาเจอกันนะ
Okay, do you leave any message to the world because of Miss Universe? Everybody like to listen or whatever they want.
Yeah,
Anything.
Talk to the fans.
Talk to the
exactly. I want to transmit to our all fans around the world.
Yep.
We want to conserve the essence to each beauty pageant. Every pageant
Yep.
have their own concept, and we don't want to change that. And why? Because we know perfectly, like you say, what is the concept of Miss Universe, what is the concept to
Yeah.
Miss Grand, and really we want to conserve it.
Yeah.
คือเราขลังเราอายุยาวนาน
Oh.
แต่เราไม่ทำตัวแก่นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ย
<laughs>
Power of Love เราก็จะเห็นอะไรที่แบบว่าเซ็กซี่ขึ้นเด็กขึ้น
อ่า
รูปแบบการจัดปีนี้คุณแอนมีเรียกมี request อะไรจากพี่ณวัฒน์ไหมคะว่า
request ตลอดนะ
Request อะไรเหรอ จิ้มเอ้ยฟัง request อะไรใช่ไหมคะ จากบอสณวัฒน์ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
จิ้มจ่ายจบค่ะ ค่ะจิ้มอะไรบอสก็ให้
คือ คือทุกวันเนี้ยผมพยายามมีหน้าที่บอกคุณแอนว่าคุณแอนอย่าไปไหนบ่อยนะครับ คุณแอนอย่าไปไหนตามลำพังนะครับ เดี๋ยวคุณแอนไปเผลอพลั้งไปเอาอะไรไปอีก <laughs> เดี๋ยวทำไม่ทัน
แต่บอสทำเก่งมากค่ะ
ก็
แล้วบอกได้เลยว่าครั้งนี้คุ้มค่าสุดๆทั้งในเรื่องของการจัดนะฮะทั้งในเรื่องของตัวเม็ดเงินเองนะคะ
อ่าฮะ
น่าจะเป็นครั้งแรก ๆ ที่เราเห็นผู้จัดนะคะ ประสบความสำเร็จและกำไรมหาศาลจากการจัดประกวด นางงามจักรวาลซึ่งเราไม่เคยเจอมาก่อนเลย จะเกิดขึ้นในครั้งที่ 74 เพราะบอสณวัฒน์รู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ
ขอบคุณครับ
มันอยู่ที่โน้ตฮาวจริงๆแล้วคือจะเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่budget มากน้อยก็แล้วแต่นะฮะแต่ว่าทางนี้คือเขารู้ว่าเขาต้องทำออกมาให้ดี แล้วความฉลาดคือรู้ว่าทำอะไรแล้วให้คุ้มตรงไหน ออกมาสวยออกมาประทับใจ แฟนดูแล้วใช่ นักลงทุนบอกว่าเยี่ยมนะฮะ คือได้ทุกมิติจริง ๆสำหรับตัวของ MGI ครั้งนี้ที่เป็น Official Organizer ค่ะ
Do you have any message for your national director? Yeah, so
Nine 130 countries.
yeah, they're waiting for you.
Tell them. Waiting 130 national.
Maybe another 20 country more if you send a good message, huh? They will come. <laughs> But
Come to enjoy Thailand national directors, 130 countries here. Come and love, live, and learn Thailand together. Learn the prestige of the brand Miss Universe, 74 years old now. So we would love you to be here in the Kingdom of Thailand. We would love you to join the competition, and we would love you to be the loyal, loyal national directors. Be with us, the one and only Miss Universe Organization ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะโอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปเลย